สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BB Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเพจ FIFA Online 3 นะครับ จะอยู่ในช่วง comment เฮฮาไปกับ FIFA Online 3 นะครับ อย่างที่เราทราบนะครับเพจ FIFA นะครับ มีแต่คนอวยนะครับ มีแต่คนชม GM อย่างนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ comment นะครับ เจตนาทำขึ้นเพื่อ ไม่ได้discuss ใครนะครับ เราทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เรามาดู comment นะครับ เฮฮากันนะครับ แต่ละคนนะครับ มาคนแรกครับ แดกตังสัตว์ กวยตีแม่งทุกวันกูชักเริ่มจะไม่สนุกกับมึงแล้ว วันนี้ ให้แม่มึงเล่นนะสัตว์บวก 3-4 รอบแต่ว่าควย อันนี้เป็นเนี่ยนี่คือฟีฟ่า3ไทยครับเห็นแก่ผลกำไรเป็นที่หนึ่งโดยไม่คำนึงถึงผู้เล่น ที่เขาก็มาเล่นเป็นหนึ่งในเรื่องความเห็นแก่ได้ เทียบกับเซิร์ฟประเทศอื่นไม่มีผลกดดันหรือสร้างแรงจูงใจให้ผู้เล่น นอกจากจะทำให้เกมมันน่าเบื่อขึ้นทุกวันอย่างนี้ก็เหมือนกันสร้างทำไม ผมแค่มาโพสต์ขายของเคยมาดูแลใส่ใจความรู้สึกผู้เล่นเปล่าไม่บอกเลย ไม่ทราบครับ GM ยอมจาก เกมมันนี่ครับเกมแดกตังค์สัตว์ นี้ล็อกอินอีเวนต์เหมือนกูเล่นทุกวันเดือนตุลาไม่เคยพลาดแล้วไปเซิร์ฟมาวันที่ 17 คนถึงวันนี้ 6 วันที่เรายิงกูยังรับแค่ เป็น3วันหมายความว่าไงอธิบายหน่อย บวกพ่อมือสัตว์1 บวก 1แตก3รอบ ให้พ่อมึง มาบวกนะไอ้ควายกินไม่ได้ แหวง โอ้มีแต่คนชมครับไอสัตว์เอ้ยทีมตรงข้ามอยู่วางข้ามหัวเป็นหลุดนะทีมตัวเองแม่งกว่าจะจับมาได้สัตว์ อันนี้เป็น กลัวเนี่ยยิงตรงความเป็นเขาแย่มาไม่มีความจริง ไม่เป็นสัตว์ไม่ได้ปรับยิงยากๆแบบเดิมก็ดีอยู่แล้ว แบ่งฟาเดซาดิเจนกูเหมือนได้มีพลังแฝงส้นตีนเลยเนี่ย นี่ก็จริงนะครับ อันนี้ comment ผมพูดไว้ตรงนี้เลยนะฟีฟ่าหัวควายจะปรับทำให้อะไรได้ ง่ายขึ้น เหมือนตอนแรกก็ดีแล้วไอสัตว์หลุดเป็นเข้านะครับ เดี๋ยวนี้ปัญญาอ่อนฟีฟ่า ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มึงจะปรับปรุงแม่งยิ่งทำยิ่งเหี้ยมั่วชิบหาย GM แม่งก็น่ามึน คนเขาด่ากันชิบหาย GM ไม่รู้ เข้ามาดูหรือเปล่านะครับ อัปเดตแล้วโลโก้เป็นนะครับ พวกมึงจะว่าเกม ทำไมก็เล่นก็เล่นดิควาย เป็นเกมที่เหี้ย มึงได้ลิขสิทธิ์มาไงสัตว์ วงควายชิบหายอีกฝั่งเนี่ยแม่ง ปิ่งแต่คนที่ดวงกับเป็นกู ไอสัตว์เอ้ยกูเป็นร้อยตัวกูแหกหมด ยากชิบหายตอนนี้เซิร์ฟไก่ไม่รู้จะ หาคำไหนที่แบบสุดดราม่าส้นตีนมึงเลยให้แตกควาย ยากชิบหาย4 บวก 3มันใช้แต้มจนแตกไอ้สัตว์ นี่เด็ก เกมนี้มีคนสาปแช่งคนด่าเกมทำบุญบ้างน่าเป็นห่วง3 บวก 5 8ตัวแหกควายเลิกเล่นไหมใช้ระบบแต้มระบบหัวควาย เห็นคนบวกแตกเสียตังค์แล้วมีความสุขและเจียม ราคานักเตะก็ รังเลือกควาย ยืนซื่อบื้ออยู่นั่นแหละประตูก็ยืนนิ่งอย่างกับ กระสอบทราย อัพแล้วแย่กว่าเดิมสัก นี่มัน สวนสัตว์ชัดๆไอ้ควายพ่อมึงตายได้ตายสัตว์ชิบมาก แค่บวก2มันเปลี่ยนตัวแตก เปลี่ยนตัวสัตว์เก็บเกมพอมึงเล่นพอมึงเล่นไอ้เหี้ย กูแช่งกับมึงชิบหายไฟไหม้บริษัทลาก่อนควาย โอ้ตายตายหัวร้อน ปิดเซิร์ฟไปเถอะครับหลอกแดกเงิน แถมเกมนี้เดียวค้างด้วย ครับ เอาคนควายไม่หัวนะครับกากนี้ ควายที่บอกจะอยากชิบแหก10ตัว ไม่จริงเลย ขนาดชาแต้มยังแตก ทำไมยิ่งกากไปเรื่อย ไม่ใช่เกมว่าควาย ออกอากาศได้ไหมเนี่ย กูบอกแต่ตลอดเกมมึงเขาให้ คนมาเติมใช่ไหมสัตว์กูบอกไปเยอะแต่คนที่ไม่เติมเปิดมาตัวดีทุกตัว ใครจะเติมก็เติมกูไม่สนคนนะ อันนี้เป็นกิจกรรมแรกแชร์นะครับรับรางวัลนักเตะ EC ท็อป 50 นักเตะหลวงหัวหัว ว่าจะไม่อยากด่านะวันแรกที่อัพแพดก็เล่นง่ายสนุก มันอยู่หรอกพอเล่นไปสักพักนึงแพทก่อน แอบปรับกลับไปเหมือนเดิมแบบว่าช้าบวก2เกม วันแรกเนี่ย งานยังยาว พ่อ GM มึงมาดู comment กูหน่อยนะ กูเป็นพ่อกู ตัวถูกไม่ว่าหรอก มึงจะทำให้งงยากไปไหนควาย กูหยุดเล่นเลยสัตว์ขายดี โอ้ ควายมึงให้ผมใช้กากหมดสัตว์ ตั้งแต่ราคาตกหมดแล้ว ใครเครียดนะครับมาอ่าน comment นะครับจะได้อารมณ์ดีขึ้นนะครับ มีแต่คนชม GM นะครับ สัตว์ทุกตัวเลยนะครับ ช่องสนับสนุนเลี้ยงควาย นะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่